รีวิวกรอบแว่น Ray-ban สำหรับคนหน้าใหญ่ ใส่แล้วจะเป็นยังไงทรงไหนเข้ากับหน้า วันนี้มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมไบร์ทจากร้าน Clearvision ร้านแว่นสยามนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะดูว่าคุณผู้ชายหน้ากว้างอย่างผมเนี่ยจะใส่แว่น Ray-ban ทรงไหนดี วันนี้ผมคัดมาสองทรงครับสองทรงเนี่ยเป็นสองทรงยอดนิยมของทางร้านเลย แล้วบอกเลยนะครับว่าราคาสองตัวเนี่ยย่อมเยามากๆ อย่างราคา price ของเขาเนี่ยทำออกมาที่ สี่พันสามร้อย บาท ทางร้านเนี่ยก็จะมีลด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ช่วงเวลานะครับลดออกมาแล้วเนี่ยก็เหลือ สามพัน กลางๆ เท่านั้นเองสำหรับกรอบแว่น Ray-ban ถือว่าคุ้มมากๆ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็น Ray-ban รุ่น อาร์ บี หกสี่เก้าศูนย์ ดี นะครับตัวนี้ไซส์หน้าแว่นจะอยู่ที่ ห้าสิบหก เลย ตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับสวยมากๆเลยผมลองใส่ให้ดูนะครับ จะรู้สึกว่าอย่างผมเนี่ยไซส์หน้าค่อนข้างกว้างนะครับใส่ออกมาแล้วรู้สึกว่ามันสมส่วนแล้วทำให้แว่นดูกับหน้าดูสมส่วนกันทำให้หน้าแอบดูเล็กลงนิดนึงด้วยนะครับด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็ด้วยวัสดุของทาง Ray-ban เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆทนเหงื่อทนน้ำได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ค่อยลอกครับ แล้วทางตรงแป้นจมูกเนี่ยก็จะมีโลโก้ของทาง Ray-ban อยู่ด้วยนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับซึ่งตัวเนี้ยที่เราเอามาเนี่ยเราคัดมาแต่สีที่ยอดนิยมเลยอีกสีหนึ่งจะเป็นสีออก copper นิดนึงสีเนี้ยขายดีอันดับหนึ่งเลยครับสีเนี้ยหายากมากๆเลยครับไซส์ห้าสิบหกเหมือนกันนะครับ ชวบใส่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลย ความรู้สึกของผมตอนใส่ตอนนี้รู้สึกว่ามันแบบเออมันไม่บีบขมับเรารู้สึกว่าเวลาผมใส่แว่นเล็กๆเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่สบายตรงนี้แต่ตัวเนี้ยไม่เกิดขึ้นเลยครับ อ่าหน้าแว่นอย่างนี้สวยมากๆเลยค่ะแว่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้จะเป็นชื่อรุ่น อาร์ บี หกห้าศูนย์สาม ดี ครับตัวนี้ขนาดหน้าแว่นอยู่ที่ห้าสิบห้าแต่จมูกจะอยู่ที่สิบแปดเลยช่วงจมูกเนี่ยค่อนข้างกว้างนิดนึงครับใส่มาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยครับสำหรับผู้ชายหน้าใหญ่อย่างผมเนี่ยใส่แล้วรู้สึกว่าโอเคเลยไม่ไม่บีบช่วงขมับจนเกินไปครับ ต้องบอกว่าทริคในการเลือกกรอบแว่น Ray-ban นะครับทางปกติเนี่ยผมจะแนะนำว่า ให้เลือกกรอบแว่น Ray-ban ที่มีแป้นจมูกครับเพราะว่าถ้าไม่มีแป้นจมูกเนี่ย เวลาที่เราใส่แว่น Ray-ban เนี่ยแว่น Ray-ban เป็นแว่นจากประเทศอิตาลีเวลาไม่มีแป้นจมูกเนี่ยคนอิตาลีเนี่ยเขาจะจมูกโด่งใช่ไหมครับถ้าเราเอามาใส่แล้วเนี่ยช่วงจมูกของเขาจะค่อนข้างกว้างทำให้แว่นตกลงมาได้ครับอย่างทรงนี้ที่แนะนำมาก็จะมีแป้นจมูกทำให้แบบใส่แล้วแว่นไม่ตกครับ นี่ทางด้านข้างเป็นแบบนี้เลยตัวนี้ตัวแรกจะเป็นสีเงินนะครับ อันนี้จะเป็นสีทองขาสีกระครับตัวนี้ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยพอได้ยินสีทองแล้วเนี่ยอุ๊ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแก่แต่ตัวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นครับทองอันนี้มันมันจะเป็นทองแบบทองดูหรูครับ ขาแว่นก็ไปกับตัว ปลอกขาสีกระได้ดีเลยครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือว่า activity เยอะๆนะครับขาแว่นตัวนี้จะเอาดีไซน์ออกมาให้ค่อนข้างหนานิดนึงทำให้แข็งแรงมากๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเป็นคนหน้าใหญ่หาแว่นใส่ยาก ลอง Ray-ban สองรุ่นนี้ดูนะครับ รับรองว่าใส่ได้ถูกใจแน่นอนครับ